Have you ever noticed that the world is getting hotter every year, and natural disasters are occurring more frequently? These events are not coincidences, but rather the result of climate change. This change not only affects the environment, but also impacts our economy and way of life. However, we all have a role to play in responding to climate change. The Bangsaen Startup Project is an important step in preparing society to face the changes happening around us. It focuses on developing ideas and innovations that can reduce the impact of climate change and create a sustainable society in the future, while also promoting economic growth. Next, we present the ideas and business ventures of students from BuraphaUniversity in the course of Strategic Management, BuraphaBusinessSchool with thirty teams, all based on the concept of S D G thirteen, Climate Action.
ทุกวันนี้โลกของเรากำลังเผชิญกับผลกระทบจากการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศอย่างรุนแรง การใช้พลาสติกที่ไม่สามารถย่อยสลายได้ คือหนึ่งในสาเหตุหลักที่ทำให้เกิดปัญหานี้ ในวงการแพทย์ เราใช้เข็มฉีดยาจำนวนมากในแต่ละวัน ซึ่งส่วนใหญ่ทำจากพลาสติกทั่วไปที่ย่อยสลายได้ยาก ผลกระทบที่เกิดขึ้นคือการสะสมของขยะพลาสติกที่ไม่สามารถย่อยสลายได้ในธรรมชาติ แต่ตอนนี้เรามีทางเลือกใหม่ เข็มฉีดยาไบโอพลาสติกที่ทำจากวัสดุธรรมชาติ ซึ่งสามารถย่อยสลายได้ในสิ่งแวดล้อม ทำให้ลดการสะสมของขยะพลาสติก วัสดุไบโอพลาสติกที่ใช้ในการผลิตเข็มฉีดยา มาจากแหล่งพืชที่สามารถทดแทนได้ ซึ่งลดการพึ่งพาพลาสติกที่ทำจากน้ำมันฟอสซิล นอกจากนี้ยังช่วยลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจกจากกระบวนการผลิตอีกด้วย ลูกค้าหลักของเราคือโรงพยาบาล คลินิก และผู้ผลิตอุปกรณ์การแพทย์ที่มุ่งเน้นการใช้วัสดุที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม ซึ่งเราจะจัดจำหน่ายผ่านช่องทางออนไลน์และตัวแทนจำหน่าย เข็มฉีดยาไบโอพลาสติกเพื่อการแพทย์ที่ยั่งยืน และเพื่อโลกที่ดีกว่า